08920851ต้องขอขอบคุณคุณพี่สุดสวยนะครับผมที่เลือกใช้บริการ,ราประจำครับผมเอาขอดเรแล้วว่าตัวดีขาไว้เอาทีละไวตอนนี้เอาใจไว้นู่นก่อนครับผมเอาไว้นู่ที่เรา,นนเราก <c oughs> นี่กาแฟขยุดกาแข้าโคตเล็กตนี้เอ้นี่โดนใจใดจะหัวเอ้นี่เอาทีเราไว้ก็ผมช่วงนี้เอาไว้น่นก่อนไว้นีไว้ไว้ครับขอบคุณมากนะครับคุณพี่ขอบคุณครับผมเจอกันได้ในติ๊กต็อก ทั้งเพจและ u t u b e ครับผม<ห><ห>สวัสดีครับ